เอ้าพ่อ ตัวนี้บอกเป็นตัวเลขได้บ่คะแบบรายได้ไหมกำไรที่เราได้นี่ค่ะ
โอ้ มันก็พอได้อยู่
ค่ะ
ก็บอกได้อยู่ ตัวหนึ่งกำไรก็หลักหมื่นอยู่
หลักหมื่นนี่เราเลี้ยงโดนปานใดคะเราเราจั่งปล่อยจั่งสิได้หลักหมื่นนี่
แล้วแต่จังหวะมัน
แล้วแต่จังหวะ
อ่า จังหวะบางทีก็เดือนหนึ่ง
ค่ะ
สองเดือน สามเดือน แล้วแต่จังหวะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรอิสานใต้โดยสาวภูจอง ช่องคนอารมณ์ดีมาแล้วค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่ฟาร์มเพชรไพรินค่ะ พิกัดกะบ้านแสนชะนีหมู่ที่ห้าตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งลักษณะพิเศษของฟาร์มเพิ่นค่ะก็คือการเลี้ยงงัวค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงงัวเพียง หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นค่ะ สามารถสร้างกำไรหลักแสนต่อปีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เพิ่นมีวิธีการเลี้ยงการบริหารจัดการจั่งใด มื้อนี้สาวภูจองสิพาไปขอความรู้กับคุณพ่อเพิ่นกันค่ะพี่น้อง
พี่น้องคะคุณได้พ่อเพิ่นอยู่พูนคุณพ่อสมนึกสวัสดีค่ะ
ครับ
หนูมาจากช่องเกษตรอิสานใต้โดยสาวภูจองเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ตรงนี้ซื้อฟาร์มหยังค่ะ
ฟาร์มเพชรไพลิน
พิกัดอยู่ไสคะพ่อคะ
อยู่บ้านแสนชะนี
ตำบลพรสวรรค์
ครับ
อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตอนนี้เป็นฟาร์มงัวเนาะ
ครับ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่อตอนนี้
กะให้อาหารเพิ่นนี่
ให้อาหารให้ยาเนาะโอ้อาหารวัวมื้อนี้ขอมาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็ขอความรู้ไปนำเด้อพ่อเด้อ
อ่า อ่า ครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นการเลี้ยงงัวแบบเฮ็ดเป็นธุรกิจแม่นบ่พ่อ
กะในเชิงธุรกิจนำ กะเชิงนั้นเลี้ยงประดับคอกนำ
อ๋ออันนี้เฮ็ดมาจักปีแล้วคะธุรกิจนี้
อ่า เฮ็ดมานี่ก็ได้สี่ห้าปี
สี่ห้าปีเอ้าบัดนี้สิมาขอความรู้เด้อค่ะ
อ่า
ว่าเฮ็ดจั่งใดแหมสำหรับธุรกิจตัวนี้
โอ้ ตอนนั้นก็ ตอนมาอยู่ใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ก็หา หางานของตัวเองบ่ได้ งานประจำในบ้านบ่ได้ จักสิเฮ็ดอิหยัง ก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปนำ มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็บ่พอ บัดนี้ก็เลย เห็นเพิ่นเลี้ยงวัวใน YouTube คือกัน
ค่ะ
ก็เลยสนใจ ก็เลยชวนหมู่ไป ที่แรกก็เริ่มมาจากซื้อตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซื้องัวสาวมา มาตัวหนึ่ง บัดนี้มันก็ฮ้องเนาะ ค่ำมามันก็ฮ้องมันบ่มีหมู่
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องไปซื้อใหม่อีก
โอ้
ไปวารินไปซื้อมาอีกตัวหนึ่งมาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
วัวก็ราคาบ่แพงตอนนั้น
ค่ะ
วัวก็ราคาประมาณตัวละหมื่นกว่าบาท
อืม
งัวแม่สาวน้อย
ค่ะ
อันนี้ก็ซื้อมาสองตัว เป็นสองตัวก็วัวก็เริ่มมีราคาขึ้นมา
ค่ะ
เลี้ยงได้เดือนหนึ่งก็ขาย ขายมันก็ได้กำไรตัวละห้าพันเจ็ดพัน
เลี้ยงได้เดือนหนึ่งก็ขาย ขายจักตัวคะ
อ่า
มี มีสองตัวขายจักตัว
สองตัว
ขายสองเลยบ่
อ่า ขายทั้งสองเลยเพราะมันเป็นงัวน้อย
อ๋อ ค่ะ
เพราะเรายังบ่มีความรู้ตอนนั้น
อืม
เป็นงัวสาวน้อย
ค่ะ
ขายแล้วก็เริ่มมีความคิดแล้วทีนี้ ไปเอามาใหม่เอามาใหม่ก็
ค่ะ
เริ่มหาแต่แม่สาว
อืม
โดยที่ว่าบ่ต้องหาแม่ลูกมา
ค่ะ
เพราะว่าเป็นแม่ลูกมันสิแพง
อืม
วัวแม่ลูกนั่น
ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกมันสิแพงจั่งซี้นะ
ค่ะ
เราก็ไปหาแม่สาวมา
ค่ะ
แม่สาวใกล้ผสม บัดไปหาแม่สาวใกล้ผสมมามันก็เริ่มจับจุดเอา ว่าตัวประมาณใดที่มันจะใกล้ผสมได้
จับจุดคือศึกษาด้วยตัวเองบ่พ่อ
อ่า ศึกษาด้วยตัวเอง
โอ้
ก็เริ่มซื้อวัวที่ว่าถามเขานำ วัวสองปีขึ้นไปจั่งซี้นะ วัวสองปีขึ้นไปเราก็รู้ละว่ามันใกล้สิได้ผสมละ
อืม
ไปหาซื้อตัวนี้มา ก็เริ่มซื้อมาทีละตัวมั่ง บางทีไปได้จังหวะก็ได้ซื้อมาสองตัวจั่งซี้นะ
อืม
มันก็
อ้าวพ่อ เราไปซื้ออยู่ไสงัวนี่ค่ะ
ไปซื้ออยู่วาริน
เป็นตลาดงัวบ่
อ่า ตลาดวัววาริน
โอ้ ค่ะ
อ่า แล้วบางทีก็ไปกันทรลักษ์
ค่ะ ก็คือไปตามตลาดเพิ่นเลยเนาะบ่ได้ไปซื้อตามบ้านคนเนาะพ่อเนาะ
อ่าไปตามตลาด แม่น
อ๋อ
ไปตามตลาด
ค่ะ
แต่ถ้าว่าหมู่เดียวกันบอกว่าบ้านนั้นมีบ้านนี้มีเขาก็ไปจั่งซี้นะ
อืม
ก็
อั่น เราเน้นสายพันธุ์บ่พ่อตอนเราไปเลือกนี่
ก็เริ่มเน้นสายพันธุ์
ค่ะ เลือกจั่งใดคะ
วัวก็ วัวก็เริ่มเริ่มมีราคามันก็เริ่มเน้นเอาวัวบราห์มัน
อืม
คือบ่เอาวัวหูอะนะ เพราะว่าตอนนั้นซื้อวัวหูมา
ค่ะ
มันก็บ่เป็นราคาเนาะวัวหู
โอ้
วัวหูยาวอะนะ
ค่ะ
วัวหูยาวบ่มีราคาก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาเน้นบราห์มัน
อ๋อ ตามกระแสบ่พ่อ
อ่า ตามกระแส
กะอ๋อ
เอาบราห์มันลูกผสม
เขานิยมอันใดเราก็เอาอันนั้น โอ้ บางคนเพิ่นก็สิเลี้ยงหลายหลายตัวเนาะ สำหรับตรงนี้ขอความรู้แหน่พ่อ
แม่น
เป็นหยังพ่อคือเลือกเลี้ยงน้อยน้อยแล้วก็ปล่อยไวไวจั่งซี้แหมค่ะ
เพราะว่าพื้นที่เราบ่กว้าง
ค่ะ
เรามีพื้นที่ เป็นที่ต่ำเนาะ
อืม
บัดยามหน้าฝนมาสิก็น้ำท่วม ก็ยากกับการเลี้ยง
อืม
ก็ถ้าว่าเรามีน้อยตัวเราก็เอาไว้ในคอกตลอด
ค่ะ
เราก็หาหญ้าแบบนี้ มาให้เพิ่น วันละซาเล้งรถซาเล้งมันก็อยู่ได้สองตัว
อ๋อ
คือเราบ่ต้องไปให้ ฟางอะไรหยังอะนะให้แต่หญ้าสด
ค่ะ ค่ะ
กับไอ้หญ้าเราก็มีหญ้าปลูกนำ อ่านี้มันก็
ธรรมชาติก็มีปลูกก็มีอ๋อ
อ่ามีหญ้าปลูกนำวันนี้มันก็สิเป็นนั่นเนื้อเปีย
เนเปีย
อ่า
อาหารเสริมมีบ่คะตัวนี้
อาหารเสริมก็มีแต่ หยวกกล้วย
ค่ะ
ถ้าอาหารจริงๆก็มีอยู่ ให้อาหารนำ
ค่ะ
ให้เฉพาะมื้อแลง
ค่ะ
ให้ หำถ้วยหนึ่งห
โอั
วอาหารถ้วยหนึ่ง
้
ก็บ่ให้เพิ่นได้จ่อยสินะ
อันพ่อคะ แล้วจำเป็นบ่คะว่าต้องเป็นตัวเมีย
มันก็ เป็นความนิยมมันต้องก็ถ้าว่าเราจะ เลี้ยงแบบนี้มันก็ตัวสองตัวเขาก็ต้องเอาตัวเมีย
อืม
ถ้าจะเอาตัวผู้เป็นวัวเนื้อวัวเนื้อเนี่ยมันก็ ขายง่ายอยู่ถ้าเอามาขุนนะนะ แต่นี้มันอยู่ที่ความชอบ
ค่ะ
ของแต่ละบุคคล
ค่ะ
วัวเนื้อมันก็ได้ขายไวอยู่ แต่ว่ามันก็ราคากำไรมันก็บ่หลาย
อืม
มันก็บ่คือ วัวตัวเมีย
อืม
ตัวเมียเนี่ยมันสิอัน มีคนนิยมอะนะ
อืม
ถ้าเราได้ผสมแล้วผสมติดแล้วมันก็จะมีคนชอบ
อืม
คนก็สิเริ่มหาเลี้ยงอันนี้เฉพาะกลุ่มผู้เลี้ยงอะนะ
ค่ะ
กลุ่มผู้เลี้ยงนั้นเพิ่นก็ อยากได้แต่วัวท้อง ได้ไปก็
อืม ที่นี่ตอน
ใช้เวลาบ่โดน
อ๋อ ก็คือว่าอันผู้เขามาเอาเขาก็เอาไปเลี้ยงก็มีส่วนใหญ่เอาไปเลี้ยงแล้วนะพ่อ
อ่า เอาไปเลี้ยงแม่นอยู่
โอ้
คนที่เลี้ยงที่มาเอา พ่อค้าก็มี
แสดงว่าพ่อซื้อวัวสาวมาแล้วเอามาผสมเอง
แม่น
ทุกโตบ่คะเฮ็ดแนวนี้เบิดทุกโต
แม่นทุกตัว
อ๋อ
ผสมเทียมอย่างเดียว
โอ้
สิบ่ผสมตัว ถ้าผสมตัวคนจะบ่นิยม เพราะว่าลูกมันออกมามันจะเป็นด่าง
อืม อ๋อ
จะติดด่างอย่างเงี้ยนะ
โอ้
แต่ถ้าว่า เขาผสมเทียมนั้น มันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปละ
อืม
ลูกมันออกมามันก็จะงามถึงมันติดด่างมันก็ยังงามอยู่มันก็ยังเป็นหนังหนา
อืม
เนื้อหนังย่นอย่างเงี้ยนะ
อืม
งัวก็สิเป็นที่นิยม ไปตามกระแส อย่างตอนนี้ไอ้หยังกะ เค เอฟ
ค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งก็มาแห้งแล้วก็เค
ค่ะ
เอฟ หกแปดเนาะ
ค่ะ
ก็มาแห้งจังซี่นะ
อืม
คนเราเดี๋ยวนี้ก็นิยมเข้าเบิ่งใน YouTube กัน เขาเห็นวัวแต่ละฟาร์มลูกออกมางามๆเขาก็อยากได้แบบนั้น
ค่ะ
การเลี้ยงถ้างัวเลี้ยงเนาะแต่ถ้าว่ายังถ้าเพิ่นเลี้ยงหลายๆเพิ่นก็เลี้ยงเป็นงัวกระดน
ค่ะ
อ่างัวกระดนมันก็ดีอย่างถ้ามีพื้นที่หลายๆอย่างของเรามันบ่มีพื้นที่มันพื้นที่มันถูกจำกัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่าน้ำมาท่วมก็บ่มีที่เลี้ยงล่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องเลี้ยงแบบนี้ทีละตัวสองตัวพออยู่ได้
อื ม ค่ะ
พอประคอง
ค่ะ
ช่วยอาชีพของเราจังซี่นะ
อืม เอ้าพ่อ ตัวนี้บอกเป็นตัวเลขได้บ่คะ แบบรายได้ไหม กำไรที่เราได้นี่ค่ะ
โอ้มันก็พอได้อยู่
ค่ะ
ก็บอกได้อยู่ตัวหนึ่งกำไรก็หลักหมื่นอยู่
หลักหมื่นนี่เราเลี้ยงโดนปานใดคะ เรา เราจั่งปล่อยจั่งสิได้หลักหมื่นนี่
แล้วแต่จังหวะมัน
แล้วแต่จังหวะ
อ่าจังหวะบางทีก็เดือนหนึ่ง
ค่ะ
สองเดือนสามเดือนแล้วแต่จังหวะ
อ๋อ
ถ้าว่าช่วงวัวขาขึ้นมันก็สิไว
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็ได้ขายบางทีก็สามเดือนแต่ถ้าว่าเป็นวัวขาลงมันก็เกือบสิเป็นปี
โอ้
แล้วแต่ที่ว่าคนเลี้ยงเขาสิหา
ค่ะ
ถ้าเขามาหาก็มันก็สิได้ขายอันขายไวแต่บ่ถึงปีสักเทื่อนะ
อืม
เลี้ยงบ่ถึงปี
โดนสุดจักเดือนพ่อ
ประมาณห้าเดือนหกเดือน
ห้าเดือนหกเดือนก็ได้หลักหมื่นบ่กำไร โอ้
อ่ามันก็ได้หลักหมื่นมันก็
กำไรขั้นต่ำหลักหมื่นแม่นบ่คะ โอ้
แม่น
ตัวนี้ดีแรงค่ะ <laughs> บ่ต้องไปยุ่งยากวุ่นวายหลายๆตัวเนาะ
<laughs> มันก็
เออ
อ่ามันก็เป็นรายได้เสริม
อืม
อาชีพเรามันก็มันบ่มีอยู่บ้านเราเนาะอาชีพมันก็ยังว่าล่ะ
ค่ะ
มันหาอาชีพยากมันก็ต้องเฮ็ดแนวนี้
อืม
พอผสมผสานไป
ค่ะ อั่น พ่อคะ คันสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี่เพิ่นอยากเฮ็ดคือพ่อนี่ เพิ่น เพิ่นต้องเริ่มจากตรงใดก่อนค่ะ ต้องมีหยังก่อน ต้องเตรียมพร้อมจั่งใดคะ
มันก็ต้องปลูกหญ้าก่อน
ค่ะ
มีพื้นที่ปลูกหญ้าถ้าเรามีหญ้าแล้วปลูกหญ้าได้สักสามเดือนมีหญ้าแล้วเราก็ไปเอาวัวมาได้
อืม
ยังบ่มีก็มีตัวหนึ่งสองตัวถ้าเรามีสองตัวมันก็
ค่ะ
พอดี
สองตัว
อ่าสองตัวเราก็บางทีเราก็ขายไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปหาคู่มันมาใหม่ ถ้าได้จังหวะมันก็ได้สองตัวขายพร้อมกันจั่งซี้นะ
ค่ะ เอ้าพ่อ
มันก็
วิธีการเลี้ยงงัว ไปเลือกงัวนี่ พ่อคิดว่าสำคัญบ่ แบบว่าตอนที่เราเอามาแล้ว สมมุติเอามาแล้วคนอื่นเขาบ่มักคือเรามันสิขายยากตรงนี้
แม่น
เลือกแนวใดพ่อ
เลือกเราก็ต้องเลือกที่เขามักเหมือนเรา
แนวใดคะ
วัวนะมันจะมีจุดเด่นของมันเข้าตลาด
โอ้ ต้องไปศึกษาอีกเทื่อหนึ่งบ่
อ่า
โอ้
ตอนเราเข้าไปตลาดวัวนั่นวัวตัวไหนงามสังเกตได้คนจะรุมอยู่นั่น
อ๋อ
ถ้าเราไปก่อนปุ๊บตกก่อนเราก็สิได้
อ๋อ
บ่ทันก็คือซื้อต่อเขาอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติเราชอบ
อ๋อ
วัวเนี่ยถ้าเขาชอบเราก็ยังชอบเขาก็ต้องชอบเหมือนเรา
โอ้
บ่แม่นว่าไปเห็นวัวปุ๊บตัวนี้ก็งามแม่นแหล้วงามในสายตาเราอย่างเดียว
ค่ะ
บ่มีคนอื่นงามนำมันก็เอามาเราก็บ่ได้ขาย
โอ้
แต่ถ้าว่าเออมันมีคนมักนำเราจั่งซี้ชอบนำเรามันก็คิดว่าแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ก็คือว่า อั่น ไปเบิ่งอยู่ตลาด
อ่า
คันตัวใดคนรุมหลายหลายแสดงว่านั่นล่ะ
อ่า
แนวนี้ล่ะที่ อั่น คนมักหลายสิขายง่าย อ๋อ
อ่ามันก็มีแต่ว่าวัวก็ต้องระวังซื้อวัวนะมันมีหลายอย่างมีจุดตำหนิมัน
ค่ะ
มีวัวขาทกขาถอนมันก็มีหางดอกมันก็แล้วแต่คนศึกษานะ
ค่ะ
คนศึกษาเขาก็จะรู้
อืม
ว่าอันวัวนะมันมีหลายอย่าง
ค่ะ
บางตัวก็งามอยู่แต่ว่าซื้อมาปุ๊บโดยที่พ่อค้าเขาสิบ่บอกเรา
แนวใดคะ
ถูกวัวขาทกจังซี่นะ
ค่ะ
วัวขาทกสมมุติว่าซื้อมาสักห้าหมื่นถ้ามาถึงบ้านปุ๊บเขาสิมียาฉีดของเขาสามประมาณสามวันถึงสิรู้ว่าวัวขาทก
ฉีดคลายกล้ามเนื้อบ่คะ
อ่าเขาฉีดกล้ามเนื้อเขาบ่ให้
บ่ให้มันทกโอ
รู้ อ่าบ่ให้เรารู้
้
พอเราซื้อมาเขาก็บ่รับผิดชอบอยู่ดีแหละ
เอ้า แล้วเรามีวิธีเบิ่งอยู่บ่คะ คันแนวนี้
ก็ต้องมีวิธี
บ่
อ่ามันก็ต้องมีวิธีเบิ่งวัวขาทกขาถอนวัวหางดอก
พ่อเคยซื้อมาแล้วเจอเคสขาทกแบบนี้บ่คะ
ก็มีอยู่ก็เคยเจออยู่เคสนี้ก็เคยเจออยู่
บ่ โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีรักษาแล้ว
รักษาแนวใดคะ
ก็คือเขาสิตัดเอ็นเส้นเอ็น
ตัดเส้นเอ็น
ต้องมีหมอเออมีหมอที่เก่งๆจากอุบลมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นี่ทีแรกว่าสั่งหมอมาจากอุบลว่าจะมาผ่าตัดอยู่นี่
ค่ะ
แต่ว่าอันพอดีเพื่อนเดียวกันเพิ่นมาเอาไปเพิ่นก็เอาไปรักษาต่อ
อืม
ก็เราก็ต้องขายขาดทุนล่ะ
อืม
ว่าได้มา เราสิขายเต็มบ่ได้ราคา เพราะเขาก็ต้องไปรักษา
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็คือต้องระวังที่สุด ถ้าซื้อวัวนั่น
วัวขาถก
อ่า
อืม
ครับ มันมีตำหนิหลายอย่างวัวหางดอก วัวดังหน้าแดนนี่สินะหางดอกหน้าแดน
ค่ะ
อันนี้มันมองเห็นอยู่ แต่น้อยคนแต่บางคนเห็นคนลุมกันปุ๊บ
อืม
เขาก็อยากได้ <laughs> และตัวนี้ล่ะคือจะบ่สังเกต
<laughs>
สิเอาเลย
อืม ค่ะ
พอเอาเลยแล้วไอ้ตัวนี้ล่ะพลาด
อืม
อ่า คือถึงก็อยากได้ก็ต่อชิงกันนะ แย่ง แย่งแย่งราคากัน
อืม อืม
พอแย่งราคากันปุ๊บ มันจะมีจุดพลาดของมันแหละ
ค่ะ
แต่ว่าอันถ้าเราไปไปตลาดนะ ถ้าว่าเออมีสักสองสามคนมีเพื่อนไปนำนะเออแม่น
อืม
ต่างคนต่างช่วยกันเบิ่งเนาะ
โอ้ แนะนำให้เอาหมู่ไปนำ หมู่ที่มีความรู้เนาะพ่อเนาะ
อ่า แม
โอ่
น
้
บ่แม่นว่าเราสิไปผู้เดียวเราไปผู้เดียวบ่ได้ดอก
มักผู้เดียวบ่
<laughs> ไปผู้เดียวมักผู้เดียวนั่นบ่แม่นแล้ว
<laughs> ขายบ่ได้บ่
เออ
<laughs> โอ้ หัวใจของเพิ่นนี่คือหยังพ่อในการที่สิเฮ็ด อ่า ธุรกิจตัวนี้ได้นี่
มันต้องมีใจฮักมัน
ค่ะ
ต้องเบิ่งเขาตลอด ต้องฮู้วัวสาวนี่ ถ้าเขาจะเป็นวัวเลี้ยงวัวจะมาผสมเองเนี่ยต้องเบิ่งสังเกตพฤติกรรมเขาตลอด
อืม
วัวจากที่ว่ามันเคย เคยแคะ เคยดื้อๆ แบบมาอยู่กับเราถ้าเราสนใจเขาจริงๆมันก็เปลี่ยนพฤติกรรมเขา
อืม
มันก็ง่ายเลี้ยงง่าย
อ้าวพ่อ แสดงว่าตรงนี้ก็ขายงัวท้องทุกตัวเลยบ่คะ
แม่น อยู่นี่จะขายวัวท้องอย่างเดียว
โอ้สมพอแม่เพิ่นได้หลักหมื่นเนาะ
แม่น
ตรงนี้ อ๋อ
แต่ว่าอันต้องผสมให้เขาก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราจะเลี้ยงวัวตัวสองตัว มันต้องขายวัวท้องอย่างเดียว
เพราะหยังคะ
เพราะว่าจุดตัวเนี้ยผู้เอาไปเลี้ยงเนี่ยคือความหวังเขาก็ใช้เวลาบ่โดนเขาก็ได้ลูกแล้ว
อืม อายุครรภ์จักเดือนพ่อ
อายุครรภ์ยังบ่มีก็สามเดือนขึ้นไป
โอ้
เขาถึงสิขาย
ค่ะ
เพราะว่ามันสิตรวจก็ได้ ให้หมอมาตรวจก็รู้ว่าท้องแล้ว
อ๋อ แล้วอันฟาร์มเราก็ให้หมอมาตรวจบ่
ก็ส่วนมากสิบ่ค่อยได้ให้หมอมาตรวจ เพราะว่าอ่าสิรู้กันเอง
รู้เอง โอ้ รู้กันเอง
อ่า
อืม
คนซื้อเขาจะรู้เพราะว่ามันติดแล้ว
โอ
ผส้มติดแล้ว
ค่ะ โอ้ หม้องนี้เด้อค่ะเป็นจุดเด่นของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นจะขายงัวท้องเนาะ
อ่า แม่น
แต่คันอยู่โดนก็สิคลอด มีบ่ค่ะเคสที่อยู่โดนจนได้คลอดกับเจ้าของ
มีอยู่ตัวเดียว
โอ้
<laughs> ตั้งแต่เลี้ยงมามีตัวเดียว
<laughs> ก็กำไรไปเนาะว่าซั้น <laughs>
เออ อันนั้น ซื้อมานั่นก็ซื้องัวท้องมา
อื
อ่า
ม
มีครั้งเดียวนั่นล่ะ
อืม
คลอดออกมาลูกมันก็งามเนาะ
อืม
หนังหนาย่น
พ่อ แล้วบัดนี้เราเอามาเลี้ยง เรา เราผูกพันกับเพิ่นเนาะ ผูกพันบ่
แม่นผูกพันอยู่ผูกพัน
แบบว่า ก็สิมีอารมณ์บ่อยากขาย เคยมีบ่คะแนวนี้
แต่มันมันเป็นไปบ่ได้
แม่นบ่
อ่าเพราะว่าเราเราเป็นอาชีพเสริมของเราตัวนี้มันก็ต้องขายทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอาเข้ามาในคอกนี่คือขายทุกตัวคือจะบ่เอาไว้
อืม ค่ะ
งามปานใดก็บ่เอาไว้เพราะว่าเราก็จะหมุนเวียนไปตลอด
อืม
เราจะเลี้ยงไว้มันเราก็บ่ได้อีก
ค่ะ
ถ้าราคามันลงปุ๊บมันก็ยิ่งแล้วราคามันดิ่งเหมือนตอนนี้นี่มันก็ยิ่งแย่
อืม ค่ะ
มันมันเหมือนว่าเราเลี้ยงวัวแบบนี้เราเลี้ยงสาบสวยอะนะ
ค่ะ
เราบ่ได้เลี้ยงแบบว่าสิเอาไว้เอาลูกแพร่ลูกแพร่หลานน่ะนะ
คัน คันแม่นว่าพี่น้องเกษตรกรเพิ่นอยาก อยากเริ่มปีนี้แหมพ่อ เพราะว่างัวมันถูกเนาะ
อ่า แม่นอยู่
พ่อพ่อแนะนำบ่
ก็
สำหรับปีนี้ แบบเอามาเลี้ยงไว้เพื่อขายปีหน้าจั่งซี้
ก็เออถ้าผู้ แม่นถ้าผู้ใดอยากเลี้ยง
ค่ะ
ช่วงเนี้ยวัวถูก
ควรสิมีเงินในกระเป๋าเท่าใด คันเราสิเริ่ม
ยัง ยังมียังบ่มีก็สองหมื่นห้า
อืมสองหมื่นห้า
สิได้วัวงามขึ้นไป
อ๋อ
อ่า ถ้าซื้อวัวงามตอนนี้วัวแม่สาวนะ
ค่ะ
สองหมื่นห้า
โอ้
ถึงราคาหกหมื่น
อืม
มันสิเป็นวัวงาม
อืม สองหมื่นห้า เริ่มต้นได้เลย
อ่าเริ่มต้นได้
อืม อั่น มีหยังสิฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่บ่คะ
ถ้าใครสนใจก็มาเบิ่งวัวอยู่ที่นี่ก็ได้ฟาร์มเพชรไพลินเพราะว่ามันเป็นแนวเลี้ยงที่ว่าระยะสั้นมันบ่แม่นเลี้ยงแบบระยะยาวแบบเพิ่นมันเป็นคอกเฮามันเป็นแบบเลี้ยงวัวระยะสั้นจังซี่นะคล้ายๆว่าสาบสวยซื้อมาขายไปแต่ถ้าเรามีพื้นที่กว้างๆก็แม่นอยู่มันก็พอที่จะเลี้ยงหลายๆตัวเหมือนเพิ่นก็อยากได้เหมือนเพิ่นอยู่แต่ว่าเราเลี้ยงบ่ได้พื้นที่เราบ่มีเนาะพื้นที่เราบ่กว้างสมัยนี้ก็ถ้าจะเลี้ยงหลายก็ต้องเช่าที่เพิ่นเลี้ยงอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกหญ้าไว้หลายๆวัวก็จั่งบ่จ่อยเนาะมันจึงสิได้ราคาจั่งซี้นะ
อั่น พ่อคะ อั่น ขอช่องทางการติดต่อแหน่ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สองสี่ หกสามเก้าสอง
ฟาร์มเพชรไพรินเนาะ
อ่า
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องคะ
แม่น
พี่น้องคะ ก็เราบ่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายหลายตัวคือเพิ่นก็ได้ คันพ่อแม่พี่น้องท่านใดแบบว่าอยากเริ่มต้นลองเลี้ยงทดลองเลี้ยงเบิ่ง โมเดลธุรกิจนี้ก็น่าสนใจเดะค่ะพี่น้อง คันเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเราจั่งค่อยเพิ่มก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลี้ยงน้อยน้อยข้อดีก็มีตรงที่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นภาระเรา
แม่น
หญ้าเอยอิหยังเอยเราก็บ่ได้เมื่อยหลาย
เราได้มาก็เตรียมมาไว้ให้เพิ่นตอนเช้า แล้วก็เราจะไปไหนเราก็ไปได้
แม่น แม่น แฮ่งปีนี้ อั่น วัวราคาตกเนาะ คันมีหลายหลายนี่อุกเลยเดะค่ะ
แม่น แม่น
<laughs>
เรามีตัวเดียวจั่งซี้ เราจะไปไหนก็ได้ ให้เมีย ให้ลูกสาวก็ได้ ให้อาหาร เรา
ค่ะ
จะไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็ได้
ค่ะ
อา มันก็บ่ยาก
อืม อืม
วัวตัวสองตัว แต่ถ้าหลายก็คือไปไหนบ่ได้
อืม แม่นค่ะ
ต้องอยู่กับเพิ่นหมดมื้อ <chuckles>
<laughs> ก็อยู่ที่ความชอบเนาะ
เออ
ค่ะ มื้อนี้ขอบคุณพ่อหลายหลายเด้อค่ะเด้อ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว คร
ขอบคุณค่ะ
ับ ครับ